ตัวนี้ผมจะลองเอาถ่านของตัวใหม่แกะกล่องมาใส่ในตัวเก่าแล้วเอาถ่านตัวเก่าไปใส่ในตัวใหม่ สลับถ่านแล้ววัดดูว่ามันจะมีความแตกต่างหรือไม่ ได้ 3,000 โวลต์แสดงว่าไม่เกี่ยวกับถ่านนะ ลองตัวเก่าถ่านใหม่ ตัวเก่าแต่ใช้ถ่านใหม่ ลองดู ก็ได้ 2,500 โวลต์ น้อยกว่า 500 โวลต์ถ่านใหม่ถ่านเก่าไม่เกี่ยว ตัวนี้ตัวเสื่อมถ่านใหม่ ได้เท่าไหร่เวลากดช็อตยุง 200 มิลลิแอม ตัวนี้เป็นตัวใหม่ถ่านเก่า 294 มิลลิแอม ห่างกันประมาณ 100 มิลลิแอมถ่านเก่าใหม่ใช้ได้เหมือนกันถ่านเก่านี่มันเวลาช็อตได้ 28 แอมป์ส่วนถ่านใหม่ช็อตได้ 48 แอมป์ ถ่านเก่านี้มีความเสื่อมลงไปแล้วแต่ก็ยังไม่เกี่ยวแสดงว่าไม่เกี่ยวกับถ่าน